มีดเล่มนี้เก่ามาก คิดว่าอายุเป็นร้อยปี ดูเหล็กสนิมในเป็นลักษณะนี้นะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆลองดู เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสก ด้ามเป็นด้ามงาแกะเป็นรูปหนุมาน ปอกหรือว่าแหมเป็นเงินโบราณ เป็นลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆลองดู ท่านใดมีความรู้หรือว่าอยากศึกษาอยากเห็นของจริงก็โทรหาผมได้นะครับ ผมบอกให้เล่มนี้ผมเกิดมาไม่เคยเห็นแท้ครับ ดูยัน ดูมิติ ลึก มวลสารแน่น เนื้อแห้งๆเนื้อเหล็กสนิมในดูง่ายครับของแท้จะออกขาวๆเป็นเหล็กนวลๆขึ้นสนิม เช็ดแป๊บเดียวก็กลับมาเป็นสนิมเหมือนเดิมเลยครับ ได้มาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ได้ที่จังหวัดนครสวรรค์บ้านผมอยู่สลกบาทนะครับ สลกบาทจังหวัดกำแพงเพชรติดกับนครสวรรค์ ห่างกันไม่ไกล ท่านใดสนใจก็ทักหาผมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สอง ครับ หรือว่าจะแอด ไปที่ YouTube ก็ได้ครับผม นายดวงชัยบุญวงศ์ เจอผมแน่นอนครับ กดไลค์กดติดตามถ้าชอบ เผื่อมีของแท้ใหม่ๆมา แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผม ผมมือใหม่ อาจจะไม่เก่งพูดไม่ค่อยคล่องก็ เรียนรู้กันไปนะครับ มันใหม่สำหรับผม คือ อาชีพก่อสร้างได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แค่นี้ คลิปนี้ก็แค่นี้ สวัสดีครับ